ผมจะดูดวง คุณจะมาอ่อยผมให้ยากเลย
ไม่ได้อ่อย
ผมว่าหยุดกินคุณมานานแล้ว
โอเค เรามันของเก่าแหละ
คุณก็ผลไม้ ค้างสต็อก
เรื่องดาวพระศุกร์อยู่แน่ๆแม่
พากูมาเจออะไรวะเนี่ย
ไอ้ลอย
ครับพี่
มึงว่าตรงไหม
ผมว่าตรงพี่
ฮะ
ผมว่าตรงนะ
มันรู้ได้ไงว่ากูเตรียมจะงัดวะ
ทำอะไรอ่ะ
โทรหาคนต่อไป
มาหญิงหรือเปล่า
ครับเธออีกอะ
ฮัลโหล
ครับเธอ
อะไร
เปิ
อะไรโทรมาจุ๊บ
ไม่มีอะไรครับ
อะไรอยู่ๆทำไมโทรมาจุ๊บคะ
แค่คิดถึงเฉย
ๆก็ไม่รู้สินะ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อะไรนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อะไรกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ะแล้วทำไมโทรมาจุ๊บมันต้องรู้สิมันต้องมีเหตุผล
น่
เอาไก่กลับมาเลี้ยงแล้วเหรอ
อะไรนะ
น้ากลับมาเลี้ยงไก่แล้ว
ไก่คือเหี้ยอะไรวะ
ก็ที่ไหนนะ
นกไอสัตว์
อ๋อไม่ใช่ไก่
กูอยากได้กระเป๋าวะแล้วเสื้อใหม่กูเมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ย เฮ้ยใครทำเสื้อเนี่ย
ไอเวทอ่ะเวทหรือเปล่าเวทโอเวอร์นะมันตีอยู่ดิมันไม่น่าจะว่าง
ไม่ใช่ใครนี่ใครเป็นคนทำเสื้อของสภาไอ GT ไอ GT ทำแต่ว่า น่าจะไปหมดแล้วมั้งชุดเซตนั้นอะ
อะไร โจไงไอ้เฮียโจยืนอยู่ไอ้โจ
ไหน
โจครับคนนี้
บัตรแก๊งกับบัตรแก๊งกับวัดคอย
เฮ้ยไอ้ไห่มึงได้เจอไอ้นี่ป่ะเจอไอ้ GT อะไรพวกนี้ป่ะ
GT ช่วงนี้ไม่ว่างเลยน้ำหอมติดทำงานของ OC อ่ะแต่เสื้อจะเสร็จแล้วเห็นบอกจะส่งแบบไปแล้วนะ
อะไรอ่ะ
สูตรพวกอะไรอย่างเงี้ย
นี่ใครอ่ะ
น้ำมันจะขับพอปั่นหัวผมกับใครอ่ะ
ตัวน้าลง
ใครอ่ะใครอ่ะ
ฮะไม่เอง
โอ้เกือบโดนหัว
ไม่โดน พาน้องแบบขับบัตรเสียวซะหน่อย
ไอ้ลอย
ครับพี่
แม่งกูต้องไป เดี๋ยวนะตำรวจนี่มันซื้อปืนแล้วก็แต่งได้เลยใช่ป่ะ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ปืนตำรวจไม่มีแล้วนี่
ใช่ครับเอาออกแล้ว
เอาออกไปแล้ว
แล้วปืนกูจะเอาจากไหนอะ
ปืนจริงอ่ะไม่มีแล้ว
อะไรนะจ๊ะ
อะไรนะครับ
ไอ้เหี้ยแล้วลูกกูหายหมดเลยลอยของแต่งหายด้วย
ครับผม
น้าวใส่ตู้ใช่ไหม
เออ ไม่เข้ากิจกรรมมาแล้วหายหมดเลย
อ๋อ
ทำไงให้รอบีมาปะ บีมัน
เนี่ยปืนกูเนี่ยไอ้ปืนเนี่ยคอมแบทอ่ะ
น่าจะเรียบร้อยแล้ว
แต่มันต้องให้บีทำให้อ่ะ ช่วงนี้บีมันไม่ค่อยว่างเลยมันไม่ค่อยสบายติดซาร่า พาราเซตามอล
พวกมึงไงไอ้เหี้ย ครับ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 จะทำงานอย่างเดียวครับ ไม่เอาผู้หญิงครับไม่เอาผู้หญิงครับ
ไม่ใช่ผมนะเหมารวมไม่ได้ผมมีลูกมีเมียแล้ว
อ๋อ
ไม่ผมมีลูกเอ้ยมีเมียเดียว
เปล่า
มีอันเดียว เรียกเมียเป็นอันเหรอวะ
ไม่ลองพูดถึงชีตของเมื่อกี้
น้ำจะก็จีหูขอร้อง นะ
ไม่ในชีต
ผมอยากรู้ว่าปลายสายคือใครนะ
ชี
ไม่บอกมึงหรอก
ชีตหลักคือแก๊งอะไรนะ
ตรงเอเลียสอะล่างสุดเลยอะมันดูแบบพเยอะพเยอะกว่าชาวบ้านชาวเมือง
ไอโจเราจะไปทำความรู้จักแก๊งเพราะว่ามันมีแก๊งใหม่ขึ้นระหว่างที่มึงไม่อยู่
อะ
อาจารย์ไปด้วยอาจารย์โจลงก่อน
ทำงาน
เราซ้อนสามด้วย
คันกูซ้อนสามเนียนด้วย
ทำไมโหเซ็ตท่านั่งให้กูเรียบร้อยเลยนะ
พะเยอะคือยังไงไม่โลกมันเว้นวรรคไม่
ครับเธอ
ก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งขอความ เชื่อแต่เมื่อวานหมอดูทักโคตรน่ากลัวไอ้ลอย
นะไม่ต้องเก็บมาคิดหรอกไอ้ขนาดมาดูทักผมเรื่องแบบสุขภาพอะผมก็คิดผมก็อยากคิดนานอะ แม่งเครียดตายหานะ
หมอดูมันรายวันปะวะแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยหมอดูมันชื่ออะไรวะ ไปดูอีกรอบดีกว่ากูอยากรู้ว่ามันจะเหมือนเดิมไหม
ครับแต่หมอทักผมก็มีความสุขแล้วนะ
โหลคุณ คุณผมขอเบอร์ไอ้หมอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
อยู่กับแม่ค่ะ
เอาอยู่คุณเหรอ
ค่ะ
อ๋อผมจะให้เขาดูดวงให้อีกรอบนึงอ่ะ
ดู ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกมีคนจะดูดวงลูกดูไหมคะ
ใช่
ดูได้ โอเคค่ะ
โอเค
ให้ไปส่งที่ไหนไหมคะ
เดี๋ยวเจอที่ นี่แล้วกันแลนแดง
ครับเธอ
ครับเธอ
ไอ้ลอยไอ้หลงบอกว่าคันเนี้ยมันต้องปรับให้เลี้ยวแข็งขึ้นเว้ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเฮียกูแม่งโคตรสุดเลยว่ะเลี้ยวทะลุหมดเลยอ่ะ
แล้วแต่เมื่อกี้มันเราเขาก็เด็ดเลยนะ ใครอ่ะ
เลยครับนี่แก๊งอะไรครับเนี่ย
ไม่แกงครับ
ประชาชนไปเล่นแอดดาวเฉย
เคยมาถามนาทีนึงอ่ะที่บอกว่าอยู่กัน6 คนไงนะ
อ๋อ อย่าให้เกิน10นะใส่เสื้อตัวเดียวกันเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับผมไม่เกินอยู่แล้วจะหาแก๊งอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
โอเคครับ เชี่ยแล้วเพลงแม่งขึ้นด้วย กับความรู้สึกกูเลยตอนเนี้ย
อะไร
ถ้าฉันเป็นเขา
คนที่ยืนข้างเธอ จะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจครับ
หมอดูชื่อเฟี้ยวด้วยนะ
ชื่ออะไรครับ
จิมมี่
มันจะได้ดูดวงจริงเหรอนะ
น่ามาละ ไม่ซึมแล้วไม่ซึมแล้ว
ไม่รู้
น่าจะสไลด์ที่
เด็กเอ๋ยเด็กดีใช่
สวัสดีจ้าลุง
สวัสดีไอ้หนู อยากดูดวงเพิ่มเติมได้ไหม
ได้เลยลุง
อยากดูดวงเพิ่มเติมได้ไหม
ได้ลุงแต่ว่าวันนี้วันเด็กอะลุงอะ ไม่คิดจะมีแบบของขวัญวันเด็กเลยหรอ
มี
อะไรอะลุง
ดูบนมือนะดิวโด
ดิวโดหนูก็ไม่เอา
มีไหมคะมีของขวัญวันเด็กไหม
ใช่เป็นแบบขวัญทุงหนูหนูจะได้มีกำลังใจดูให้ดูแบบปลอดโปร่งเห็นแบบ
จะเอาอะไรหรอ
เห็นหน้าเห็นหลังเห็นหมดเลย
มีอะไรให้เปล่า
บิ๊กไบ
มีชีสไหมคะ
มีชีส
ชีสเยอะหรือเปล่า
โอ้ หนูมาดูอะไรเนี่ย
ถามตัวเองดิ
หนังอะไรก็ไม่รู้
ถามตัวเองดิ
ถามตัวเองอะไร
ว่าชีสเยอะไหม
คุณนั่นแหละต้องถามตัวเองแม่ไม่เคยกินเลย
ไม่ใช่ชีสเยอะไหม
เดี๋ยวผมจะดูดวง คุณจะมาอ่อยผมให้ยากเลย
ไม่ได้อ่อย
ผมว่าหยุดกินคุณมานานแล้ว
โอเค เรามันของเก่าแหละ
คุณก็ผลไม้ ค้างสต็อก
เรื่องดาวพระศุกร์อยู่แน่ๆแม่
พากูมาเจออะไรวะเนี่ย
เอา ไอ้หนูต้องการอะไรในการดู
สวัสดีจ้า
หนูต้องการ ท้องฟ้าจ้ะ เอาท้องฟ้ามาให้หนู
ไอ้โจก้มหัว
ลุงหนูยอก
จงดูซะ นี่คือกลุ่มอุกกาบาตสะเก็ดดาว พอใจไหม
พอใจมากๆเลยแต่ว่า ทำไมพี่อุกกาบาตขรุขระจังเลยจ๊ะ
ไม่มันเป็นช็อตลงพอดีครับมันเลยแถลงไปข้างหลังเยอะ
ถูก
อุกกาบาตตรงนี้ก็น่าจะหนูว่าน่าจะดาวอังคารอยู่เนี่ย
ใช่ครับปกติสาวๆไม่ชอบผิวเรียบครับก็เลยต้องขรุขระแบบนี้แหละครับ
มันดูแบบ แซ่บกว่าจ้ะลุง
อะไรนะ
มันดูแบบเสี่ยวสถานมากกว่าเหรอจ๊ะ
ใช่แน่นอนอยู่แล้ว อีหนูไม่ผัวยังเอาตรงๆเลย
ยังไม่มีผัวหนูมีผัวไม่ได้หนูรักษาพรหมจรรย์ reset ทุกเที่ยงคืนนะลุง
โชคดีนะ
ใช่
พรหมจรรย์ reset ทุกเที่ยงคืนด้วย
ใช่ของหนูมัน reset auto ลุง automatic อะ
ก็นั่นแหละก็ถ้าเกิดว่ามึงจัดตอนนี้เลยเขาก็ reset เที่ยงคืนอยู่ดี
สคริปต์ไหนวะเนี่ย มือไหนอะ สคริปต์ไหนวะ
มาหนูดูดวง
อะไรลุง ลุงจะดูตรงนี้ได้หรอกด
ใช่
shouting เลยนะ
ตรงนี้ shouting ได้
ไม่เห็น
อ้าวเอาดวงมา
แป๊บลุงหนูกำลังทำพิธีกรรมอยู่มันก็ต้องมีขั้นตอน
ปิดเพลงกัน
airdrop
พี่หนูไปจกปูนมา ผมได้มา11ถุง
มาลุง
สไตล์ฝรั่ง
Airdrop has been unfastened.
โอเค thank you พี่สาว
ครับไปผมไป
จัดมา
จัดไปเลยหนึ่งกันลุง
อาจจะเอาอะไร
วันนี้หนูขอเป็นของหนักๆนะลุงแม่ว่ามีน้ำหนักนิดนึงแล้วก็ดูแบบว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
พี่ไห่สวัสดีครับ
กูชื่อจานโจ
พี่ไห่อะไรจานโจ จานโจสวัสดีครับ
เออ
เฮ้ยว่าแต่พี่ชายคนนี้ชื่ออะไรอะ หนูรู้สึกถูกชะตากับหัวพี่มากเลยอะ
เรียกผมที่รักก็ได้ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเที่ยงคืนก็ reset แล้วไม่ใช่เหรอครับ
พี่จะมาพาคุณอาจารย์หนูตอนนี้ไม่ได้กลางวันอยู่แล้วมันที่สาธารณะนี่หนูไม่ชอบ outdoor นะ
ไม่เป็นไรครับหัวแห้งดีครับเดี๋ยว ถ้ามันมืดไปกว่านี้ไม่มีแดดเดี๋ยว เวลาหัวเปียกแล้ว
สวัสดีครับเบลสวัสดีครับเธอ
ไม่เป็นไรหนูซื้อยาไว้ให้ลุงแล้ว
ไม่ซื้อมึงครับ
ซื้อยาไว้แล้วด้วยครับ
ใช่
เรามาเริ่มดูกันก่อนดีกว่า
มาเริ่มดูเลยลุง หนูให้แค่หนึ่งตัวเลขในวันนี้ ลุงบอกหนูมาเลย
เลข5
5อีกแล้วเหรอ
ใช่ก็ชอบแค่เลขเดียวชอบที่สุด
ชอบที่สุดเอาเลข5ด้วย
ถูก
อ่ะ เลข5วันนี้ของลุงลุงจะดูเรื่องอะไรอ่ะหนูให้หนึ่งเรื่องเท่านั้น
หนึ่งเรื่องเหรอ
ใช่ อ่ะเรื่อง ได้เรียบร้อยแล้วลุงก็นั่นแหละลุงหนูเตือนแค่เรื่องเดียวอะตามที่เลขที่ลุงบอกอะมันชัดเจน
แล้วถ้าเกิดสมมุติ ลุงไม่กลัวผลกระทบใด
ๆถ้าลุงไม่กลัวผลกระทบใดๆลุงก็พุ่งชนมันไปเลยจ้ะ ก็คือ
แล้วคนรอบข้างจะมีปัญหาไหมคนรอบข้างเราจะมีปัญหาไหม เราจะทำให้คนรอบข้างเราเดือดร้อนไหม
เดือดร้อนจ้ะ
ฮะโอเค
ใช่แต่เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะลุง
ไอ้เฮียนี่สายยุซะด้วย
อย่าท้านะ
ไม่ได้ยุแต่ว่าหนูก็ สุดท้ายแล้วลุงก็ต้องพุ่งชนมันอยู่ดีอะ ไม่ช้าก็เร็วลุงพยายามหลีกเลี่ยงพยายามบอกว่าไม่ปะทะแต่สุดท้ายมันก็ต้องปะทะอยู่ดีมันเป็นเรื่องจริงของวัฏจักร
เมื่อวานเองบอกลุงว่าระวังคนแทงข้างหลังคนที่ไว้ใจใช่ไหมแล้วก็ระวังจะถูกใส่ร้ายป้ายสี
ใช่
อ่าฮะ แล้วถ้าเกิดสมมุติลุง งัดทุกอย่างที่มีซัดไป จะเกิดอะไรขึ้น
จะเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
มันแตกแยกจะลง
อ่าฮะ ได้ขอบคุณมากเองเลขอะไรนะ
หนูเลข1133จะลุง ขอบคุณลุงที่มาใช้บริการ แม่หมอมิจิจังกะละมังซักผ้านะจ๊ะ
ขอบคุณมากมิจิ
ขอให้ลุงโชคดีมีชัยโชคชัยมีเดจ้ะ แล้วก็พี่หัวโล้นเนี่ยนะ
เฮ้ย
แลกเบอร์กันยังแลกเบอร์กันยังแลกเบอร์กันยัง
พี่มีเบอร์หนูไหม
99593
ฮะเบอร์พี่ทำไมยาวจัง
อ้าว99593
แล้วพี่ชื่ออะไรนะ
เรียกว่าที่รักแล้วกันครับ
โอเคพี่หัวโล้น99593
ยิงแม่หมอจะเป็นไงวะเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิ ไอ้ลอย
ครับพี่
มึงว่าตรงไหม
ผมว่าตรงพี่
ฮะ
ผมว่าตรงนะ
มันรู้ได้ไงว่ากูเตรียมจะงัดวะ
ผมรู้ ไม่คนหมอดูไม่รู้นะแต่ผมรู้อะ แต่เขาก็เตือนพี่หลายเรื่องนะ
หรือว่าเราควรพอวะปล่อยแม่งไปทิ้งไปดีกว่า
ปล่อยดีกว่าผมว่านะ
ไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรหรอกเนาะ
สุดท้ายแล้วคนที่เขาติดตามเราเขารู้ดี
ของในมือมันสั่นว่ะจริง
ๆใจเย็นครับนะถือว่าผมขอ